สวัสดีครับผม กลับมาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำเรื่อง การสังเกตอาการหมูน้อย ว่า หมูท้องเสียเป็นจั่งใดนะครับ ก็คือว่า หมูขี้เหลว เราสังเกตจากสีของขี้หมูนะครับ หมูขี้เหลว บางอาหารนี่มันจะมียาถ่ายนะครับ ยาถ่ายมันจะอยู่ช่วงเบอร์2เบอร์4ประมาณนี้ เบอร์2ส่วนมากจะเป็นเบอร์2กับเบอร์4สิมียาถ่ายเฮ็ดให้หมูขี้ง่ายขี้สะดวก มันอาจสิเหลวแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ต้องเบิ่งสังเกตที่สีของขี้หมู ถ้าขี้ยังสีดำ ปกติครับ ถ้าเป็นสีดำยังปกติครับ <laughs> บ่ต้องตกใจ ถ้ามันเป็นสี เหลืองๆครีมๆจักหน่อย อันนั้นแสดงว่าเขาท้องเสียครับ ท้องเสียครีมๆเมือกๆมุก ครีมๆสีขาวๆประมาณนั้นสิเป็นโรคพวกโรคบิดพวกนี้ครับ ลองศึกษาเบิ่งว่าโรคบิดมันเป็นจั่งใด มันจะมีอาการบอกอยู่ครับในเน็ต แต่ว่า <coughs> ขออภัยครับผม แต่ว่าถ้าเกิด กินอาหารที่มียาถ่าย แล้วหมูถ่ายออกมาเป็นเหลวๆ แต่ว่าเป็นสีดำอยู่ ก็ บ่มีปัญหาครับ ก็ถือว่าปกติ เราจะ เบิ่งถ้าเกิดมันมีสีเหลืองสีขาว สีขาว ถ้าเป็นสีขาวแล้วนี่ <laughs> อาการหนักครับ ต้องฟ้าวรักษา เหลืองๆนี่ต้องรักษาแล้วครับ ถ้าขี้เป็นสีเหลืองครีมๆจักหน่อย ประมาณนี้ครับผม สังเกตง่ายๆครับ หมู ท้องเสีย หมูป่วย หมูหยังมัน เราสามารถเช็คตามอาการที่เราเห็น ว่ามันเป็นจั่งใด แล้วเรารักษาตามอาการนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ